ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
คิดว่าเป็นคนแก่
ย่าหนิงกกตูมนะคะ
นี่เขาจะใส่
อ่านไม่ถูก
นี่คือแม่หมอปีโป้นะคะ
เขาจะใส่สบายนะ ผิดผิดกันเฉพาะชาวบ้านอยู่คนเดียว
ใช่ใช่
เหรอ
ตอนอยู่กกอกใช่ไหมย่าหนิง
จ้า
ครับ
เขาใส่ขวานี่ใส่ซ้าย
ใช่ใช่
อ
<laughs> ถูกต้อง
ืม
เขาเป็นคนสังเกต
แม่หมอปีโป้จำแม่นเลย
อืม ผมไม่หมอปี
แม่
โอ้โห
โป้เนาะ
แม่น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 
นี่นะคะ แม่หมอปีโป้ตัวจริงเจอแล้ว
เป็นเอฟ ซีตั้งแต่ทีแรกเลยแต่ว่าเมื่อ
ครับผม
อือ
คิดว่าจะ
ก่อนนี้คือจะ
หือ
มาเห็นเด้อ
ไม่ อันนี้อยู่บอกหน้า <laughs> ตอนแรกไม่ไม่คิดว่า
นะ <laughs> จ้า
ปกติจะกดไลค์
ไม่หลงไม่หลง
โอ้โ
โอ้เก่ง
ทาง
ห
เก่งเก่งเก่ง
ปกติจะไปไหนหลงหมดทุกที่ค่ะ
เออแต่มานี่ไม่ไม่ไม่ช่วย
อ๋อ
จี พี เอส อะไรเลย
กด จีพี
อ๋อ
เอสกด
Siri โอ้กด Siri
กดกดไม่ Siri ก็กดหมดแหละแต่
อ๋อ
โอ้กดหมด
ว่าปกติจะหลงอะค่ะแต่อันนี้
อ๋อปกติจะหลง
อืม
ไม่ไม่หลง
อ
อื
ื
ม
ม
อืมประมาณนั้นนั่นแหละ
จ้าเก่งจริงๆ
ครับผม
โอ้เก่ง
เก่งนะ
คุณหมอ
อ้วนอ้วนปะ
แล้วไปไป ไปไปอยู่เก้าวันใช่ไหม
ไม่ไม่เคยคิดจะเห็นนะคะก็ได้เห็น
เก้าวันเดี๋ยวขากลับจะมาแวะ
จ้าจ้า
เคยเคยเคยเห็นแต่อยู่ในช่องใช่ไหม
แวะตรงนี้อีกอะ
<coughs> อยู่ในซ่องนะเห็น
เออ
แม่จะทัก
อยู่
อ๋อ
แบบทุกคนนี่ก็ทักช่องนี้ทักอยู
ครับผม
แม่หม่อปีโป้น่ะโอ้ยเข้ามาตั้งนานตั้งแต่เนาะเราจนจำได้
สมัยรุ่นจิมมี่ดูน่ะแต่ว่าเราไม่
ครับผม
ใช่
ได้แค่กดไลค์แต่ไม่ได้เม้นคนก็เลยจะไม่รู้จัก
โอ้
แต่ตอนเนี้ยทุกช่องอะส่วนใหญ่จะรู้จักอะไร
จ้า จ้า
อืม
เงี้ย
โอ้
ค่ะ
รู้จัก <laughs> ทุก
อืม ประมาณนั้น
แต่ว่าสวยกว่าใน
ช่องเลยรู้จักแม่หมอปีโป้
นั้นเด้อสวย
เออ
ใช่ไหมครับ
จริงว่า
กว่าในรูป
ใช
อืมส่วยกว่าในรูป
อย่าเห็น
สวย
สวย
ตานะ
ขาวแม่หมอปีโป้น่ะ
กว่าอยู่ในยูทูบ
จริงปะ
อืมใช่ใช่
อืมคิดทีแรก
ก็เห็นรูปก็อยู่
ทีแรกเราคิดว่าแม่หมอ
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้มองว่าใครคิดว่าใครอะ
ปีโป้นี่จะ ไม่คิดเลยคิดว่า
เมื่อกี้มองอยู่เอ๊ะมองอยู่ใช่แฟนชัยทำไมเขาไปเดินแล้วดำจังเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ประมาณนี้อะไรเงี้ย
<laughs> เออ
อันนั้นย่าเพียงเขาเคยไปกดให้เขาอยู่
จ้า
เข้าไปดูเขาอยู่ ที่เขาเป็นอะไรสักอย่าง
จ้า เออ
อะไรนะ
ก็ก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนะ
โอ้
อ่า
คุณหมอ
เออ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
แม่เพียงมานอน
ใช่ใช่หนูเข้าไปกดให้ให้อยู่โป้กับไปกดให้ดูอยู่
อ่า จ้า
ค่ะค่ะ
ไปทุกช่องไปทุกช่อง
อืม
อืมไปทุกช่องอืม
นี่ค่ะแม่หมอปีโป้ตัวจริงมาถึงแล้วมาถึงนาลุง
จะมาไหว้จะมาไหว้ขอ
ก็
แล้ว
พร
ดีใจนะคะ
จ้าไว้ขอพรแล้วค่อยไป
อืมอยากไป แ
โค
อ่ะ
ล้วไปจะไปบึงกาฬแต่ขากลับมาแวะอีกทีหนึ่งย่าหนิงก็อยู่เนาะ
ราช
อยู่ค่ะอยู่
อุ้ยตอนแรกที่เห็นย่าหนิงโดนคิดว่าจะหนีอุ้ยย่าหนิงถอดใจแล้ว
โอ้ใช่ถอดจริงๆ
อืม
ถอดจริง
อ่าปู่ก็สวย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกจากกันนะ เดี๋ยวจะฝากพี่คำใสถือกล้อง
ๆอืม
มา
หรือไม่เราก็ตั้งเอา
กดกดยังครับของผมนะ
ของ
กดแล้วค่ะ
กดแล้วเนาะ
ของเฮาบอก
เอาอีกไหมเอาแม่เพียรแม่เพียรเข้าไป
อ่าเอาอีกรูปนะครับ
อืม
อ่า
ด้วย
เราจะอยู่นะคะ
ไม่อยู่เงี้ยเหรอ
อ่าตัวนี้ก็
อ่าทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
สวย
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะสวยสวย
อ่า
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยทุกค
ยิ้ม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 
นโอ้โห สุด
เก่งจังเลย
ยอด
อ่า
ขับรถมาคนเดียวอ๋อ
โอเคครับ
ตั้งถ่ายป่ะตั้งถ่ายป่ะ
ไปคำใสถ่ายไหม
อ่าถ่ายยังถ่ายไหม ถ่ายไหม
เอาเรามีกล้อง
อ่าเดี๋ยวผมกดให้
ขับรถมาคน
ของเราอยู่
อ้าวถ่าย
เดียวนะคะ
มาเจนี่มา
แล้วก็
เก่งจ้ะ
ถ่ายกันหนูไหม
ค่ะ โอเค
ไม่เจนี่
วันนี้เราเจอ
ถ่ายไหมเดี๋ยวผม
ไม่ถ่ายเหรอ
ตัวเป็น
นี่นะคะ
โอ้โหเขา
เจ้าลงรถค่อยขนคิงลุกเลยเออ
นี่ เขาใส่ขนลุกเลยอ่ะ
รักกันรักกันรักกันนะคะ
เก่งนะขับรถมาคนเดียว
เอาเก่งสิคนโสดก็อย่างนี้แหละ
เออมันต้องแบบนี้เมื่อกี้ยายถ่ายผมมันมืด
แกร่ง
สุดยอด
เก่งและก็แกร่ง
นี่รูปนี้จะสวยเออถ่ายใหม่แบบนี้เมื่อกี้นี่มันดำ
ไปเข้าไปใหม่ไป โอ้โห
เออเอาถ่ายเสียยัง
เอา เอาเข้าไป
รักกันเหมือนพี่น้องนะคะอ้าวเข้าไปแล้วแม่
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเขาจะถ่ายคู่ถ่ายคู่อวดสาว
มาดู บทสาวไง
โอ้โห โอ้สามพี่น้องสามนามสกุลนั่นสวยมากเลยเ
กดเลยกดเลย เออ
เอ
อาอีก
น่า
อเอาละถ่ายคู่ถ่ายคู่เดี๋ยวไป
เพิ่นจะไปทำปกได้หัน
ถ่ายคู่เอา
เอาตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้เนาะ
เนาะเพิ่นจะทำปกได้หันเนาะเอา
อ่ะ
ถ่ายคู่ไว้ทำ
เมื่อเมื่อเสียบอยเจอแม่หมอปีโป้ก็จะออกอาการ
ปก โอ้โห อ่าเหมือนเหมือนอะไรเนาะไม่พูดดีกว่า
อือหือ
อ่ะอ่ะอ่า
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอละเจอตัวจริงแล้วอืม
เจอแล
เจอตัวจริ
้วนะคะ
มีแต่ทักทายแม่หมอปีโป้แม่หมอปีโป้
งแล้ว
โอ
เนาะ
เอ้
จ้ะ
อภาพนี้ถึงชัด
รุ่นเดียว
ห้าสิบสี่นี่กำลังเที่ยวได้จะบอกให้นี่ถามคนหกสิบกว่านี่วะติ
รุ่นเดียวกับรุ่นเดียวกับย่าหนิงย่าหนิงห้าสิบ
จริงนะ
ห้าสิบสี่นี่กำลัง
สาม
ห้าห้าสิบสี่นี่
เที่ยว
ปีปี
โดดดอโดด
เออกำลัง
สองธันวา
ดองอยู่นะ
เที่ยวได้กำลัง
เกิดขึ้นลุงพลเลย
อีเมเนี่ยนะ
ไม่เพราะว่ามัน
มันยังไม่ปิดเอง ก็ก็หนึ่งสามหนึ่งสาม
ลำบากมาเยอะแล้ว
จะถึงวันเกิดแล้วเท่ากันจะถึงวันเกิดแล้วค่ะอาจารย์ว่า
หกสิบห้านี่รู้สึกเลยว่าตัวเองแก่
ใช่บอก
หกสิบสองนี่เริ่มอยู่เฉยๆนี่นี่แม่เพียนนี่
อ้วนไหมเหมือนกัน ไม่ไม่อ้วน
เฉยๆ
ไม่อ้วน
นั่ง
หกสิบ
สวย
นั่ง
สอง
สวยไม่อ้วน
นิ่งๆวะ
จริงมากเลย
แต่ช่วงห้าสิบกว่านี่โอ้ยเที่ยว
สุดยอดเลยโอ้โห นี่ไอ วันก่อนแม่นางว่าอยากให้แม่
ถ้าถ้าหกสิบห้าเมื่อไหร่จะรู้สึกว่าโอ้
ขอพรจะแรกใช่
เข้าละตัวนี่วะติ
ฝันว่าแบบวินาทีสุดท้ายเลย ก็มีคนให้แล้วก็มีคนที่แบบเออ ดูดวงได้ด้วยเมื่อคืนออนไลน์คือมันสมกันมามีค่าน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ย
ใครเนาะ
คือแบบอยากมาบอกรักปู่มากแบบไม่รู้จะมาจะแล้วจะไปไปกกอก อ๋อ อืม
สว่างแดนดินพาลูกหลานมาจากพะเยา นี่เด้ลูกหลานเพิ่นเกิดแดนเขามาแต่พะเยาเขาจะมาเที่ยว เอฟ ซี ลุงป้าเหมือนกัน เขาดูตั้งแต่ย้ายมาจากกกอกมาถึงนี่
ใช่
ขนาดไม่กินเหนียวไม่กินเหนียว
ใช่
ไม่สนิทกับตาเนี่ยก็รู้เลยตา
โอ้เหรอ
พอแม่เพียรมาจะไป
ห้าสิบ
รู้แล้วนะว่าชะตากรรมเป็นแม่ค้าแน่นอน
สี่ปี ห้าหนึ่งสามมันห้าสิบสามปีใครว่าห้าสิบ
ก็จะห้าสิบสี่แล้วไง
ไม่ใช
เกิดจะย่างห้าสิบสี่ถ้าดูดวง
่ ยังไม่ถึง
ก็นั่นแหละห้าสิบสาม
ไทย
ไอเดือนอะไรเดือนอะไร
ถ้าถึงเดือนเกิดหนู
เดือนเมษา
ความอิจฉาเนาะ เราต้องคุยเขาได้ได้ก็ ไม่แต่ก่อนป้าคำใส นุ่มผิว
ไม่ใช่ เพราะว่ามันฟรีไซส์จ้า
เดี๋ยวทานก่อน
มันยืดได้ค่ะ ข้างหลังยืดได
เซบอย้เขาจะทำให้นี่ตลก ชอบดูของเขาเหมือนกันไม่ไม่เหมือนใครดิ
สี่สิบสี่ไม่ได้นะคะ
นี่ไงกูก็จะมานั่งทำตัดต่ออยู่นี่
ใส่พานแค่นี้ไม่ใส่ก็ได้ หมายถึงอะไร ใส่พานใส่พานแล้วก็ยก อ่าไม่หมายถึงทูบนี่แหละจะได้ ไม่ไม่ไม่
อันนั้นแป๊บเดียว
ไปบ้านม่วงมาไป มาดูข้าวดำในตลาดบ้านม่วงเนาะ เดี๋ยวแม่เพียรดูให้
เมื่อกี้ไลฟ์สด
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยะอิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เออปัญหาแม่กับแม่บ้านม่วงไปละ เงินอยู่ไสบัดนี้ โอเคโอเคจ้าจ้า
อันนี้นะอันละเจ็ดสิบบาทเด้อคุณแม่
จ้าจ้าจ้าคู่นี่เจ็ดสิบบาทนะดิ
อันเดียวเลยอันเดียวอันเดียวอันละเจ็ดสิบบาทเอาส่งฝากเลย ห้าอัน
วันนี้ตั้งข้าวเที่ยงแล้วเนาะ เที่ยง
เพราะว่าตอนตอนเช้ารู้แล้ว ตั้งข้าวว่ายี่สิบห้า เออ ได้แล้ว
นะคะย่าก็ได้ อ่าพาแม่หมอปีโป้นะคะ ขอพรไหว้ปู่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ